สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะจะมานำเสนอเลข ชุดพิเศษครับผมครับพ่อกระนวนครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าเดินดีมากครับพี่น้องสูตรนี้ครับ เพิ่นประกบคู่มาให้พร้อมครับพี่น้องเนาะครับเก่ามาเชียร์ก็เรียกว่าเอาใส่ซื้อนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ชุดปลดหนี้ไปเลยครับผม ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ เอาในคลิปนี้ก็จะมีเลขของ เด่นเดินดีพร้อมเด้อครับพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องซี่ด้วยครับผมเสียงอาจจะยัง บ่ค่อยดีปานใดครับผมครับ ยังหาย ยังบ่หายไข้นะครับพี่น้องเนาะครับผมยังเป็นอยู่ครับ เอาในคลิปนี้ครับพี่น้องเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้เพิ่นรุดไปก็อย่าเผลอครับผมครับ เก่ามาเชียร์ก็เลยจะมาประกบกับเลขเด่นเก่ามาเชียร์ก่อนครับพี่น้องเนาะ ครับ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผม สามตัวเด่น มาประกบกับเลขของ เก้ามาเชียร์ครับผมที่ลงคลิปไป ก้อนหนานี่ครับพี่น้องครับผม ก็จะมาประกบเป็นเลขชุดประกบ เก้าคู่ครับพี่น้องเนาะเก้าคู่ ครับ ถ้าเพิ่นมาบางหันก็สิเข้าอยู่เด้อครับพี่น้องเพราะว่า ซ่อมเบิ่งก็ถือว่าเดินคู่กันมาดีอยู่ สูตรเก่ามาเชียร์กับเด่นเดินดีนี่ครับพี่น้อง เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีเด้อครับผมที่มอบแนวทางเด่นเดินดีให้กับ นำเชียร์พารวยแล้วก็ ขอขอบพระคุณพ่อกระนวลครับพี่น้องเนาะนานๆพอจะมาเทียครับผม ครับ เลขเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมครับ ตอนนั้น ที่ว่า เพิ่นให้มาครับพี่น้องเนาะช่วงที่เพิ่นเกี่ยวเข่าครับผมเดินดีมากครับพี่น้องเลขเด่นเพิ่นครับแต่ว่าในคลิปนี้พิเศษให้ครับพี่น้องชุดประกบคู่พร้อมครับเป็นชุดปลดหนี้ ลองเอาไปเบิ้งครับพี่น้องเนาะเปรียบเทียบเบิ้ง เป็นอ่า เบิ้งตัว เด่นตัวชนอีกหลายๆอาจารย์ครับพี่น้องครับชุดนี้ที่เพิ่นให้มาครับเอาไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับนี่เป็นเลขของ พ่อกระนวลครับผมลาวพัฒนาครับ เพิ่นว่าชุดประกบนี่เดินดีมากครับพี่น้อง ห้ามิถุนายนหกสิบเจ็ดเด้อครับผม ครับ เด่นสองกับสี่ครับผมเด่นสองกับสี่ ประกบสามกับห้าครับพี่น้องประกบสามกับห้า หกคู่ครับผมชุดปลดหนี้ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้าครับผม เบิ่นกันเบิ่นครับพี่น้องเนาะ ครับช่วงนี้ออกเบิ่นบ่อยเสียเหลือเกินครับผม สองสองสามสาม สี่สี่และห้าห้าครับ นี่นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม เป็นอ่าเลขชุดสองตัวครับบนล่าง นานๆพอจะมาครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นไล่ย้อนเบิ้งแล้วกับเพิ่นก็ เฮ็ดไปนำก็ซื้อไปนำแล้วครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็พิจารณาเพิ่นก็ หาบ่ได้ส่งให้ครับผมเพิ่นเพิ่นจะมาส่งให้งวดนี้ ก็ถือว่าเขาดีเดินดีเด้อครับพี่น้องครับ บางหันกับเขาเก่าๆครับผม นี่ครับพี่น้อง สองสามสองสี่สองห้า สามสี่สามห้าสี่ห้าครับผม ต่อมาครับพี่น้องลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับ ว่าหันเพิ่นรุดไปครับผม ครับเพิ่นสิรุดบ่โดนนะครับพี่น้องครับผม บ่น่ารุดต่อเนื่อง ครับพี่น้องเนาะ ครับ สองสามสี่ครับพี่น้อง ลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ห้ามิถุนายนหกสิบเจ็ด สองสามสี่ วันนี้ ก็มาเชียร์กับ ลงตัวเด่นไปให้พี่น้องเบิ่งแล้ว คลิปก้อนหน้านี้ครับผม อยู่ในคลิปสรุปครับพี่น้องเนาะ ก็มาเชียร์ได้เจ็ดแปดเก้าครับผมช่วงนี้ยังเดินดีได้ครับพี่น้องไหลดีมากครับพี่น้องเนาะ สามตัวมาหนึ่งตัวครับผม มหันเข้าที่เก้าครับผม เอาเอาสองชุดนี้ประกบกัน ครับผมให้พี่น้องเบิ้งเป็นแนวทางเป็นทางเลือกครับผม ประกบคู่กันมาครับพี่น้องเก้าคู่เน้นๆ อันนี้ก็มาเชียร์สอบส่วนตัวซื้อได้ครับพี่น้องครับผม เพราะว่าเก่า มาแล้วนะพี่น้องเนาะเพื่อว่ามางวดนี้ ครับ เก้ามาเชียร์ได้เจ็ดแปดเก้าครับผมเด่นเดินดีได้สองสามสี่ครับ สองตัวบนล่างครับผม เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ครับผม และเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ขีดเส้นใต้นี่คือสอบส่วนตัวครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี มักเก่าก็เอาเก่าเด้อครับผม ครับคือยังพอใช้นินวาครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสามมาหลายเสียเหลือเกิน งวดต่อมาก็มีสามอีกครับพี่น้องครับออกหนึ่งสามอีกครับ งวดก้อนนั้นออก สามศูนย์สามสามสามครับพี่น้อง ครับ ล่าสุดก็ยังติดสามอยู่ครับผมติดหนึ่งสาม งวดนี้ก็ถ้ามักเก่าเอาเก่าเด้อครับพี่น้องครับ เก้าสองเก้าสี่นี่แหละครับผมทะเบียนรถน้ำเชี่ย ครับไม่แน่ เอา แคปหาจอไว้ครับ ได้มา ไม่ครับผมเลขพ่อกระนวลชุดปลดหนี้ครับพี่น้อง ชุดปลดหนี้ นี่ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับจังไดกับมา ตามกันต่อสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องครับผมครับ ก็ดีใจครับพี่น้องที่ที่ได้ช่วยลาภครับผมก็ขอเป็นกำลังใจเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ เบิ่นสองงวดแล้วครับผมเลขออก บ่ค่อยงามครับพี่น้องเนาะ งวดนั้นก็ออกสามสาม ศูนย์สามครับผมครับ สามสามศูนย์สาม งวดนี้ก็มาออก หนึ่งสามเก้าเก้าครับผมครับ เบิ่นสามสามเบิ่นเก้าเก้า ครับ เอางวดนี้ครับจังใดก็มีเส้นใดเพิ่นมาก่อนครับผมผลปล่อยต่องวดเดี๋ยวก็จะมานำเสนอ ต่องวดครับพี่น้องเนาะเป็นข้อมูลให้พี่น้องซี่ได้ พิจารณาเบิ่งประกอบกันไปครับผม ครับบ่ว่าจะเป็นเลขของ อ่าในส่วนของอาจารย์เอก ครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอก อาจารย์เอแม่ เอฟ ซี แม่ปูครับผมเจ๊ปูครับแล้วก็ ป้าดาครับผมป้าดาแม่นางครับพี่น้องเนาะอีกหลายๆเสี้ยนครับผม ครับ เลขปูปริศนากับสิได้ครับพี่น้องเนาะเฉียดไปแต้มเดียวครับ เพิ่นให้หนึ่งสองออก หนึ่งสามครับ นี่แหละครับผมแล้วก็ในส่วนของอาจารย์ภูครับพี่น้องเนาะอาจารย์ภูพี่ประกาย ครับ แล้วก็อีกหลายๆเสี้ยนครับผมที่ไล่เลี่ยงมาบ่หมดครับเดี๋ยวกลับมานำเสนอให้พี่น้องที่เบิ่งเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเช่นเคยครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับผมคลิปนี้แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับผมที่ลงไปก็คือเลขของ อ่า พ่อกระนวลครับผมพ่อกระนวลแล้วก็ชุดประกบเด่นเดินดีกับเก่ามาเชียร์เองนี่นะครับพี่น้องเนาะครับสูตรเก่ามาเชียร์ครับผมถือว่าเดินดีครับพี่น้องช่วงนี้ ก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปหน้าเจอกันเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาที่จะนำมาเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ